ในจังหวะช่วงชีวิตหนึ่งคุณเคยต้องเลือก เลือกที่จะทิ้งทุกอย่าง แล้วโฟกัสแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้ากันไหมคะ ใช่ค่ะ ฉันคือหนึ่งในนั้น ในวันที่พ่อและแม่ต้องการคนดูแล งานประจำที่มั่นคงแต่ไม่ตอบโจทย์เรื่องเวลา โชคดีเรามีพี่ๆคอยช่วยเหลือกัน รายจ่ายที่มากขึ้นทำให้ต้องมองหารายได้เสริม ขอบคุณแม่ทีมที่ชวนเข้างานวิทยากร ได้พบกับผู้อำนวยการอาวุโสทั้งสองท่าน วันแรกที่เรียนตื่นเต้นมากๆค่ะ หลังจากจบงานวิทยากร ยังคงเข้าเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทั้งงาน โอ พี พี งานแคมป์ เราไปทุกที่แล้วก็ได้ความรู้กลับมาอย่างมากมาย ได้ฝึกฝนและพัฒนาตนเองให้มีความกล้ามากยิ่งขึ้น เรามีห้องเรียนรู้ฟรี ทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ ฝึกปฏิบัติงานจริง โดยมีผู้นำคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ เราเดินทางไปด้วยกันทุกที่ โชคดีที่บ้านเราเป็นอู่ซ่อมรถค่ะ ทำให้เราเมื่อขายไปแล้ว เราได้ดูแลหลังการขายได้อย่างครอบคลุม ลูกค้าเกิดความประทับใจและมั่นใจในบริการของเรา อยู่ใกล้สำนักงานลูกค้าไม่ต้องรอนาน และอีกหนึ่งความประทับใจที่จะไม่มีวันลืม วันนั้นทุกคนร่วมยินดีกับเรา ต้องขอบคุณคลิปวิดีโอความประทับใจนี้จากน้องสาวคนสวย เจ๊ต่ายเซอร์วิสค่ะ
นวลละอองน้องแสนนวลออง สุดยอดครับหนึ่งหมื่นบาท และท่านสิบสามครับ
คนเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ และฉันก็ได้มาเจอมิตรแท้ที่นี่
ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าการถูกรักมันดียังไง ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าชีวิตนี้โชคดีเพียงใด ดีใจที่พบเธอ ขอบคุณที่ได้เจอคนที่
ความใส่ใจของผู้นำกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่สร้างความประทับใจให้กับทีมงานตลอดมา
เอาพี่ธวัฒน์พี่พรอ่ะเอาเป่าเป่าก่อนเป่าไว้เป่าก่อน
อ่าเป่า
เป่าอันนี้ผมผมจะสามสองหนึ่ง
เออ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวัง แล้วก็ได้ในสิ่งที่อยากเป็น แล้วก็มีความสุขมากๆสำหรับปีนี้และตลอดไปนะครับสำหรับวันเกิดทุกท่านห้าท่านนะครับ
ถามว่าทำมิตรแท้คุณได้อะไร นอกจากรายได้ เราได้มิตรภาพค่ะ มิตรภาพจากคนแปลกหน้า ที่มีเป้าหมายเดียวกัน เราจับมือไปกันจนถึงวันที่สำเร็จ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ มิตรแท้ประกันภัย จริงใจเปิดเผยค่ะ